มาแล้วนะครับขบวน259นะครับมาในเวลา 4:25 นาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ลงแล้วครับสองฝั่ง ของขายแม่ง มาครับ GK นะครับ4018ครับ ตะดักตะดักเลย ไปแล้วนะครับ259ธนบุรีน้ำตกครับเราเลยขบวนหนึ่งนะครับ910ครับ5 โมงครับ ตอนนี้เพิ่ง4:26ครับ30 นาที มาแล้วครับ ขบวน910ครับมาในเวลา 5:01 นาทีนะครับต้นทาง น้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ลงแล้วนะครับสองฝั่งนะครับ รถดีเซลรางนะครับมาแล้ว มาแล้วรถดีเซลรางนะครับ 1109ไปแล้วนะครับรอบสุดท้ายนะครับ910นะครับไปแล้วไปนะครับ เว้ย